ตำรวจไทยร่วมประชุมการแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างคณะผู้แทนทางการไทยและก็สปป.ลาวเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผบ.ตร.ได้มอบหมายให้ท่านพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผบ.ตร.ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมผู้แทนคณะทางการไทยร่วมหารือว่าโดยกลไกความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดที่สปป.ลาวโดยมีคณะทางการลาวนำโดยท่านพลจัตวาแก่นจันทร์พรหมจักรรองหัวหน้ากรมตำรวจใหญ่หัวหน้าคณะได้ร่วมหารือว่าโดยกลไกความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดณนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวเพื่อให้องค์กรบังคับใช้กฎหมายระหว่างสองประเทศร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็สร้างเครือข่ายในการปฏิบัติงานร่วมกันด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง ทางการไทยและก็สปป.ลาวให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดยกระดับนโยบายให้เป็นวาระแห่งชาติและพร้อมให้ความร่วมมือเพื่อให้การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในทุกมิติมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สอง ขอความร่วมมือการจับกุมผู้ต้องหาที่มีหมายจับคดียาเสพติดที่หลบหนีไปซุกซ่อนตัวอยู่ในลาวหากจับกุมตัวได้ให้แจ้งมาที่สอปสตร.เพื่อจะได้รับตัวมาดำเนินคดีและขยายผลไปยังเครือข่ายผู้ค้า สาม ประสานข้อมูลลักลอบลำเลียงยาเสพติดข้ามแนวชายแดนจากสปป.ลาวตามลำแม่น้ำโขงฝั่งไทยเพื่อให้การสกัดกั้นจับกุมได้เพิ่มมากขึ้น สี่ เพิ่มความเข้มในการสืบสวนจับกุมการลักลอบลำเลียงยาเสพติดประเภทยาไอซ์เฮโรอีนเคตามีนผ่านระบบขนส่งโลจิสติกไปยังประเทศที่สามเช่นออสเตรเลียไต้หวันเป็นต้น ห้า แนะนำการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นเครื่องตรวจจับสารเสพติด ไลเซนแพดซึ่ง ดี อี เอ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้สนับสนุนโดยทางการลาวจะได้ศึกษาข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบงานต่อไป หก ทางการไทยแนะนำโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติเป็นโครงการป้องกันและก็บำบัดยาเสพติดในชุมชนที่ได้ผลไม่ได้นำผู้เสพไปบำบัดในค่ายบำบัดซึ่งเกิดปัญหาในการสร้างเครือข่ายเป็นผู้ค้าทางการลาวให้ความสนใจและขอศึกษาดูงานโครงการดังกล่าวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์